ข้าวที่มีค่าน้ำตาลต่ำจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จึงลดพลังงานส่วนเกิน ลดการสะสมไขมันที่เป็นสาเหตุของโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ครับ ข้าวและน้ำตาลจัดอยู่ในหมวดคาร์โบไฮเดรต เมื่อข้าวถูกย่อยร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ถ้าน้ำตาลในเลือดมากเกินไป ร่างกายจะเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมัน ดังนั้นถ้าเลือกข้าวที่มีค่าน้ำตาลต่ำ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยควบคุมน้ำหนักและลดความอ้วนได้ครับ เกณฑ์สำคัญในการเลือกข้าวเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคือค่าดัชนีน้ำตาล หรือค่า จี ไอ นะครับ ข้าวทั่วไปอย่างข้าวหอมมะลิมีค่า จี ไอ สูงถึง หนึ่งร้อย ส่วนข้าวเหนียวมีถึง เก้าสิบแปด ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง ข้าว จี ไอ ต่ำหมายถึงข้าวที่ร่างกายย่อยและดูดซึมได้ช้า ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงทันที เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวพันธุ์กข สี่สาม ข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ข้าวสินเหล็ก ข้าวปิ่นเกษตรบวกสี่ หรือข้าวสายพันธุ์อื่นๆที่ระบุว่าเป็น Low GI ครับ ส่วนข้าวที่ยังคงมีเยื่อหุ้มเมล็ด เช่น ข้าวซ้อมมือ ข้าวกล้อง ก็ถือว่าเป็นข้าวที่มีค่า จี ไอ ต่ำเช่นกัน เพราะอุดมไปด้วยใยอาหารซึ่งช่วยชะลอการย่อยและการดูดซึมน้ำตาล ตัวอย่างเช่น ข้าวหอมมะลิ มีค่า จี ไอ เท่ากับ หนึ่งร้อย แต่ถ้าเป็นข้าวกล้องหอมมะลิ ค่า จี ไอ จะเหลือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครับ แปลว่าข้าวกล้องช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในเลือดได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ข้าวเพื่อสุขภาพข้าวลดความอ้วน เริ่มที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งมีค่า จี ไอ ระดับกลางอยู่ที่ หกสิบสอง ข้าวไรซ์เบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ลดไขมันไม่ดี ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดและหัวใจ เสริมความแข็งแรงให้ผิวพรรณ ครบทั้งสุขภาพภายในและภายนอกเลยครับ และข้าวต่อไปนี้เป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำ ต่ำกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่อีกครับ อยู่ที่ จี ไอ ประมาณ ห้าสิบ กว่าๆ เช่น ข้าวกข สี่สาม ข้าวพิษณุโลก แปดสิบ ข้าวสินเหล็ก ข้าวปิ่นเกษตรบวกสี่ ข้าวเหล่านี้ย่อยช้า ดูดซึมน้ำตาลช้า เหมาะสำหรับควบคุมน้ำตาลและลดความอ้วน และถ้ายิ่งเลือกเป็นแบบข้าวกล้องด้วยแล้ว จะช่วยลดค่า จี ไอ ลงไปอีก ช่วยเรื่องสุขภาพได้มากขึ้นเลยครับ สุดท้ายนี้ขอแนะนำดังนี้ครับ นอกจากการเลือกข้าวที่มีค่า จี ไอ ต่ำแล้ว การลดปริมาณข้าวในแต่ละมื้อ พร้อมกับการเลือกเพิ่มโปรตีนจากธรรมชาติและผักผลไม้สด ก็ช่วยควบคุมน้ำหนักและลดความอ้วนได้เช่นกันครับ